สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิรชาทากงลาดรหัสนักศึกษา หก หนึ่ง สี่ สาม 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 หนึ่ง สี่ หนึ่ง หมู่เรียนที่ หกสิบเอ็ดทับห้าสิบแปด วันนี้นะคะจะมาพูดเกี่ยวกับ สิบ หลักการนะคะ แล้วก็ สี่ องค์ประกอบนะคะ สี่หลัก สิบ หลักการนะคะ ก็จะมี หนึ่ง นะคะ ชุมชนเป็นเจ้าของ สอง นะคะ ชาวบ้านเข้ามามีส่วนร่วมนะคะ ในการตัดสินใจแล้วก็การกำหนดทิศทางนะคะ สาม นะคะ เป็นการส่งเสริมนะคะ ความภาคภูมิใจในตนเอง สี่ นะคะ การยกระดับนะคะ คุณภาพชีวิต ห้า การจัดการทรัพยากรธรรมชาตินะคะ และก็สิ่งแวดล้อมค่ะ หก นะคะ คงเอกลักษณ์อัตลักษณ์ภูมิปัญญาและวัฒนธรรมท้องถิ่นค่ะ เจ็ด นะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนนะคะ การเรียนรู้นะคะ ที่ก่อให้เกิดการเรียนรู้ระหว่างคนนะคะ ที่มีความแตกต่างทางวัฒนธรรมค่ะ แปด นะคะ จะเป็นการเคารพนะคะ ในเกียรติและก็ศักดิ์ศรีนะคะ ความเป็นมนุษย์ของวัฒนธรรมที่แตกต่างกันออกไปค่ะ เก้า นะคะ ก็จะเป็นการจัดสรรผลประโยชน์นะคะ และ สิบ ค่ะ ก็คือการคืนกำไรนะคะ สู่ชุมชนนะคะ แล้วก็สังคมนั่นเองค่ะ ส่วนสี่องค์ประกอบนะคะ ก็จะมี หนึ่ง นะคะ ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ และวัฒนธรรม สอง นะคะ องค์กรนะคะ แล้วก็ สาม นะคะ การจัดการ และ สี่ นะคะ จะเป็นการเรียนรู้ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ดิฉันได้ยกตัวอย่างชุมชนนะคะ ที่มีการนำสิบหลักการนะคะ แล้วก็สี่องค์ประกอบนี้นะคะ เข้ามาร่วมด้วยนะคะ นั่นก็คือชาวบ้านนะคะ บ้านห้วยน้ำกืน จังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ หมู่บ้านแห่งนี้นะคะ ก็เป็นหมู่บ้านนะคะ ที่จัดว่าเป็นต้นแบบนะคะ ของชุมชนที่คนอยู่ร่วมกันกับป่าค่ะ และยังเป็นต้นแบบนะคะ ของชุมชนในเรื่องของการอนุรักษ์ป่าต้นน้ำค่ะ ที่จะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะ จากชุมชนอื่นนะคะ บ้านห้วยน้ำกืนนะคะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ตั้งอยู่ในป่าใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่เจดี อำเภอเวียงป่าเป้านะคะ จังหวัดเชียงรายค่ะ ชาวบ้านที่นี่นะคะ ก็ที่จะอาศัยอยู่นะคะ ก็จะเป็นชาวเมืองนะคะ ไม่ใช่ชาวเขา แล้วก็ที่นี่นะคะ ก็มีการดำรงวิถีชีวิตนะคะ ที่มีความเรียบง่ายนะคะ มีการประประกอบอาชีพนะคะ ทำเมี่ยงชา กาแฟนะคะ เป็นหลักค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ บ้านห้วยน้ำกืนเนี่ย ก็เป็นชุมชนที่ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติขุนแจนะคะ ที่มีพื้นที่นะคะ ครอบคลุมผืนป่านะคะ ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย แล้วก็เชียงใหม่และลำปางนั่นเองค่ะ ชุมชนบ้านห้วยน้ำกืนนะคะ มีความสอดคล้องกับ สี่ องค์ประกอบนะคะ ของการท่องเที่ยวโดยชุมชนบ้านห้วยน้ำกืนนะคะ ก็คือ หนึ่ง นะคะ ทรัพยากรธรรมชาติและวัฒนธรรมนะคะ ชาวบ้านห้วยน้ำกืนนะคะ เขาก็ได้มีมีการฟื้นสภาพนะคะ ป่าต้นน้ำที่บ้านห้วยน้ำกลืนนะคะ โดยการที่เริ่มจากการสร้างฝายนะคะ กักเก็บน้ำตามแนวพระราชดำรินะคะ ของในหลวงรัชกาลที่เก้า ชาวบ้านห้วยน้ำกืนนะคะ เขาก็เป็นผู้อาศัยในป่าต้นน้ำนะคะ ที่สำคัญ เขาก็เลยมองเห็นถึงความสำคัญนะคะของน้ำ แล้วก็คนถัดที่อยู่ถัดลงไปนะคะ เขาก็ต้องอาศัยน้ำนะคะ ไว้ใช้ดื่มใช้กินนะคะ ชาวบ้านเนี่ยเขาเลยนึกถึงนะคะ ความสำคัญที่จะทำให้น้ำนะคะออกมาดีนะคะ เพื่อที่จะ ให้คนที่อยู่ถัดไปนะคะ ได้มีน้ำใช้ที่ดีนะคะ โดยการที่จะไม่ใช้สารเคมีนะคะ ร่วมกับการเกษตรค่ะ นั่นเป็นทำให้เรานะคะ เชื่อมั่นได้ว่าน้ำที่นี่นะคะ ก็ทำให้คนถัดคนที่อยู่ถัดลงไปนะคะ เขาได้มีน้ำที่ดีๆ สะอาดนะคะ ปลอดภัยใช้ และก็ชาวบ้านที่บ้านห้วยน้ำกืนนะคะ ก็ยังจะมีน้ำนะคะสำหรับไว้ใช้ตลอดทั้งปีอีกด้วยนั่นเองค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ องค์กรชุมชนนะคะชาวบ้านห้วยน้ำกืนนะคะเขาก็ได้มีหน่วยงานนะคะ เข้ามาช่วยเหลือหลายหน่วยงานเลย ในการที่จะเข้ามาช่วยกันในเรื่องของการพัฒนานะคะ ระบบการดูแลนะคะ ป่าต้นน้ำให้มีความคงสภาพนะคะ ให้มีความสมบูรณ์เหมือนเดิมนะคะ โดยการที่มีบุคคลภายนอกนะคะ เข้ามาให้ความร่วมมือนะคะ หรือว่าเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยก็มาช่วยเหลือเพื่อให้มันมีการพัฒนาที่ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าชุมชนเนี้ยน่ะก็จะมีชาวในชาวบ้านในชุมชนนะคะ เป็นเจ้าของเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าแค่มีเจ้าหน้าที่นะคะ เข้ามาช่วยเหลือนะคะ พัฒนาระบบสังคมนะคะ ให้มันมีความดีขึ้น แล้วก็ ทำให้เกิดการกระจายรายได้นะคะ กับคนในชุมชน และยังทำให้คนในชุมชนเนี่ยมีอาชีพเพิ่มขึ้นมากด้วยค่ะ หน่วยงานนะคะที่ได้เข้ามานะคะมีส่วนช่วยนะคะ ก็อย่างเช่นกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ เขาก็ได้เข้ามานะคะ จัดตั้งโครงการส่งเสริมและพัฒนาการมีส่วนร่วมของชุมชนนะคะ ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์นะคะ หรือว่าสสอนะคะ เพื่อการพัฒนานะคะพื้นที่พื้นป่านะคะ ให้เป็นป่าที่มีความยั่งยืนค่ะแล้วก็ตัวอย่างเช่นนะคะ ก็คือหน่วยจัดการต้นน้ำขุนลาวนะคะ เขาก็อยู่ภายใต้สำนักอนุรักษ์นะคะ แล้วก็จัดการต้นน้ำเขาเขาก็ได้เข้ามานะคะ เป็นกองหน้าสำคัญนะคะ ในการที่เข้าไปช่วยเหลือทำความเข้าใจนะคะ การพูดคุยการเจรจากับชาวบ้านนะคะ พร้อมทั้งทำงานร่วมกันนะคะ ระหว่างชุมชนกับป่าไม้นะคะ ได้อย่างเป็นระบบเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการจัดการนะคะ ชาวบ้านห้วยน้ำกืนเนี่ย และก็เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติขุนแจนะคะ เขาก็ได้มีการตั้งกฎกติกานะคะ ในการที่จะอยู่ร่วมกันนะคะของ ชุมชนแล้วก็ผู้อยู่อาศัยนะคะ ชุมชนบ้านห้วยน้ำกืนนะคะ แล้วแล้วก็ชุมชนอื่นๆเนี่ยในพื้นที่ป่าอุทยานแห่งชาติขุนแจนะคะ ทางชาวบ้านนะคะ แล้วก็ทางอุทยานนั้นนะคะ เขาก็ได้วางกฎนะคะ กฎระเบียบกติกานะคะ ของคนที่จะอยู่กับป่าร่วมกันนะคะ ก็คือชาวบ้านนะคะ ต้องห้ามบุกรุกนะคะ ไปในผืนป่านะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือชาวบ้านเนี่ยต้องไม่ขายที่ดินนะคะ ให้กับคนภายนอก ซึ่งนั่นนะคะ ใครที่กระทำนะคะ ก็จะทำให้เป็นการผิดกฎหมายอุทยานแห่งชาตินั่นเองค่ะ เมื่อเขาได้ทำข้อตกลงกันนะคะ ระหว่างคนกับป่าแล้วเนี่ย เขาก็ได้มีการปลูกป่านะคะ ฟื้นชีวิตป่าต้นน้ำ ชาวบ้านเนี่ยก็ได้มีการสร้างรายได้นะคะ จากอาชีพหลักที่มีความพอเพียง มีความมั่นคงนะคะ ชุมชนเนี่ยก็จะมีความก้าวหน้านะคะ แล้วก็ทำให้ชุมชนเนี่ยกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ทางชุมชนเชิงอนุรักษ์นะคะ ร่วมกันกับอีกอีกบางหมู่บ้านนะคะ ที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติขุนแจนะคะ โดยที่ภาครัฐนะคะ เขาก็ได้เข้ามาส่งเสริมนะคะ แล้วก็มีการจัดตั้งชมรมนะคะ ท่องเที่ยวนะคะ เพื่อการอนุรักษ์อุทยานแห่งชาติขุนแจอีกด้วยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ ซึ่งบ้านห้วยน้ำกลืนนะคะเขาก็มีกิจกรรมมากมายเลยนะคะ ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะคะ วิถีชีวิตแล้วก็วัฒนธรรมนะคะต่างๆของคนในชุมชน แล้วก็แต่ละในครัวเรือนเนี่ยว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ แล้วก็มีการเรียนรู้มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำชาออร์แกนิกนะคะ จากชาวบ้านเองเลย แล้วก็การปลูกกาแฟนะคะ การปลูกกาแฟ แล้วก็มีวิธีการปลูกกาแฟนะคะ มีกิจกรรมตักบาตรในช่วงเช้านะคะ แล้วก็ยังมีการเลี้ยงผึ้งนะคะ ที่เป็น ตัวในการผสมนะคะเกสรตามธรรมชาตินั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของบ้านห้วยน้ำกืนเลยนะคะ ก็คือที่นี่นะคะจะมีพื้นที่นะคะบริเวณแล้วก็มุมสวยๆนะคะสำหรับสายที่สายคาเฟ่นะคะ หรือว่าสายชิลๆเนี่ยสามารถมาจิบกาแฟจิบชาชมวิวสวยๆมุมสวยๆนะคะ แล้วก็ได้มีรูปนะคะลงอัปเดตนะคะในโซเชียลต่างๆนะคะ ตามช่องทางหลายๆช่องทางนะคะ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้นะคะที่ทางชุมชนเขาได้มีขึ้นเนี่ยเขาก็จะเป็นกิจกรรมที่ช่วยนะคะในการที่จะ เขาเรียกว่าช่วยในการสร้างจิตสำนึกนะคะ ให้กับคนที่เดินทางเข้ามาเที่ยวนะคะ หรือว่าคนที่มาเยือนเนี่ยเขาได้รู้ถึง วิถีชีวิตนะคะ แล้วก็ได้รู้จักการรักษาทรัพยากรนะคะ แล้วก็วัฒนธรรมอีกด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ สิบ หลักการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะคะ สิบ หลักการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะคะ ก็คือชุมชนบ้านห้วยน้ำกืนนะคะ เขาเป็นชุมชนนะคะที่ตั้งขึ้นอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติขุนแจนะคะ ที่มีพื้นที่นะคะครอบคลุมผืนป่านะคะในพื้นที่นะคะจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่และลำปางค่ะ ที่แต่เดิมนะคะชุมชนเนี่ยเป็นเจ้าของนะคะ เป็นเจ้าของชุมชุมชนเองทั้งหมดนะคะ แต่ด้วยความที่ห้วยน้ำกืนนะคะเป็นบริเวณที่เป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของป่าต้นน้ำนะคะ จึงทำให้ เจ้าหน้าที่นะคะเขตอุทยานแห่งชาติเนี่ยเขาก็ได้เข้ามายึดค่ะยึดชุมชนนี้ไปนะคะ ซึ่งทำให้ชาวบ้านนะคะเกิดความไม่พอใจค่ะ เพราะว่าชุมชนนี้นะคะเป็นชุมชนที่ชาวบ้านนะคะเขาก็ได้อยู่กันมาเนิ่นนานแล้วนะคะเขาก็มีความผูกพันแล้วก็มีความภาคภูมิใจในชุมชนของเขานะคะ เพราะว่าชุมชนของเขาเนี่ยเป็นชุมชนที่มีความ สำคัญเป็นที่สำคัญของป่าต้นน้ำนั่นเองค่ะพอเกิดการ ไม่ลงตัวนะคะ เกิดความเห็นไม่ตรงกันนะคะ ทางเจ้าหน้าที่นะคะเขาก็ได้ส่งคนนะคะมาเจรจานะคะ โดยทางชุมชนนะคะก็ได้ส่งผู้ใหญ่บ้านนะคะเข้าไปเจรจากันนะคะทำให้ ทำให้เห็นว่าชุมชนเนี้ยนะคะห้วยน้ำกืนเนี่ย เป็นชุมชนที่ดีนะคะ เขาก็เลยต้องการที่จะเข้ามาในเรื่องของการ พัฒนานั่นเองค่ะทำให้ชุมชนเนี่ยเกิดความ เชื่อถือนะคะ แล้วก็ เชื่อในความจริงใจนะคะ ที่ทางเจ้าหน้าที่นะคะจะต้องการที่จะเข้ามาทำมาดูแลมาพัฒนาจริงๆนะคะ ชาวบ้านเนี่ยเขาก็เลยตกลงนะคะ ที่จะร่วมช่วยกันในการพัฒนานะคะ ซึ่งชาวบ้านที่นี่นะคะก็มีการปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะคะ ก็คือเสาวรสค่ะ ซึ่ง มีการใช้สารเคมีนะคะ แล้วก็การถางป่านะคะ จนทำให้เกิดความเสียหายนะคะ ก็คือเกิดเป็นสภาพป่าแหว่งนั่นเองค่ะ จึงทำให้ต้องมีหน่วยงานนะคะ เข้ามาช่วยเหลือ ซึ่งสำนักงานอนุรักษ์นะคะ และการจัดการต้นน้ำนะคะ เขาก็ได้ เข้ามานะคะ ฟื้นคืนชีวิตนะคะ คืนความชุ่มชื้นนะคะ ให้ คืนนะคะ ป่าแห่งนี้นะคะ ให้พื้นป่าแห่งนี้อีกครั้งนะคะ หน่วยจัดการต้นน้ำนะคะ เขาก็ได้เข้ามาดำเนินการนะคะ ในเริ่มจากการที่เขาเข้านะคะ ไปเรียนรู้นะคะ วิถีชีวิตของคนในชุมชน การเข้าไปสอบถาม เข้าไปเรียนรู้ เข้าไปช่วยเหลือคนในชุมชนนะคะ ทำให้คนในชุมชนเนี้ยเชื่อมั่นมากๆเลยนะคะ แต่ในเรื่องของการที่จะพัฒนานะคะ มันก็จะต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ความอดทนนะคะ เนื่องจากวิถีชีวิตของแต่ละชุมชนเนี่ย เขาก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะ เจ้าหน้าที่ของเรานะคะ ก็เชื่อว่า ทุกชุมชนนะคะ เมื่อ มีการเข้าใจแล้วก็มีการเรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของป่าต้นน้ำแล้วนะคะ คนในชุมชนเนี่ยก็จะรู้สึกรักแล้วก็หวงแหนป่านะคะ ซึ่งเปรียบเสมือนป่าของตนเองนะคะ จึงทำให้เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชนบ้านห้วยน้ำกืนนะคะ ให้ไปในทิศทางที่ดีค่ะ แล้วก็เป็นการที่ทำให้คนในชุมชนนะคะ เขาได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการทรัพยากรธรรมชาตินะคะ และสิ่งแวดล้อมในผืนป่าต้นน้ำนะคะ ห้วยน้ำกืน แล้วก็หลังจากนี้หลังจากที่มีการฟื้นฟูสภาพป่าต้นป่าต้นน้ำแล้วนะคะ ชาวบ้านเนี่ยเขาก็ได้เลิกปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะคะ แล้วก็หันมาปลูกพืชผสมแทนที่มีความกลมกลืนกับธรรมชาติมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีวิถีชีวิตดั้งเดิมนะคะ แทน ซึ่งยังคงเอกลักษณ์นะคะ อัตลักษณ์ แล้วก็ภูมิปัญญาและวัฒนธรรมท้องถิ่นไว้ อย่างเช่น การปลูกกาแฟนะคะ ที่แต่เดิมเนี่ยจะเป็นแปลงนะคะ จะเป็นการปลูกบนแปลงนะคะ บนพื้นที่โล่งนะคะ ก็ให้หันมาปลูกนะคะ ใต้ร่มเงาไม้ใหญ่นะคะ แล้วก็มีการเปิดให้นักท่องเที่ยวนะคะ ได้เข้ามาเห็นวิถีวิถีชีวิตนะคะ ของคนในชุมชนบ้านห้วยน้ำกืน เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้นะคะนะคะสำหรับคนในชุมชนนะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยว เพราะนักท่องเที่ยวนะคะ ที่เดินทางมาเที่ยวเนี่ย เขาก็จะมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันออกไป ชาวบ้านนะคะ ก็จะมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันออกไปนะคะ พอเราได้มาเจอกันเนี่ย ก็เกิดการแชร์ริ่งกันนะคะ ทำให้เกิดผลดีนะคะ อ่าแล้วนักอ่านักท่องเที่ยวอ่าห้วยน้ำนักท่องเที่ยวนะคะ ที่เดินทางเข้ามาในเที่ยวเที่ยวที่ห้วยน้ำกืนนะคะ เขาก็จะได้เรียนรู้นะคะ วิถีชีวิตนะคะ การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็การที่เราเข้ามาตั้งใจเรียนรู้นะคะ มันก็ยังถือเป็นการให้เกียรตินะคะ แล้วก็เคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของวัฒนธรรมที่มีความแตกต่างกันนะคะ จึงทำให้มีน้ำใจต่อกัน แล้วก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ค่ะ และจากการที่มีหน่วยงานนะคะ เข้ามาช่วยเหลือนะคะ หลายหน่วยงาน จึงทำให้คนในชุมชนนะคะ ได้มีการ ทำอาชีพนะคะ ที่มีความหลากหลายนะคะ เช่นการทำโฮมสเตย์นะคะ การผลิตชาออร์แกนิกนะคะ ของชาวบ้าน การปลูกกาแฟ การปลูกกาแฟนะคะ จึงทำให้เกิดอาชีพนะคะ แล้วก็เกิดการกระจายรายได้ให้กับชาวบ้านและคนในชุมชนนะคะ ทุกครัวเรือนนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ และนี่นะคะก็คือตัวอย่างชุมชนบ้านห้วยน้ำกืนนะคะ ที่ได้ยกนะคะมาเป็นกรณีศึกษาในเรื่องของ สิบ หลักการนะคะ แล้วก็ สี่ องค์ประกอบนะคะ ว่ามีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะขอให้ทุกคนนะคะ คนที่ได้ดูคลิปนะคะ ก็ให้หันนะคะ มาเที่ยวชุมชนนะคะ มาเรียนรู้วิถีชีวิตที่มีความแตกต่างกัน มาลองแลกแลกแลกประสบการณ์กันนะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยได้ ความรู้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็นำความรู้ที่ได้เนี่ยไปปรับใช้ประโยชน์ให้สูงสุดนะคะ